ก มีแต่ผู้หญิงส่วนใหญ่มีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นเลย ปรึกษาเข้ามาท้องไม่พร้อม หนูกลัวท้องถุงยางแตกลืมกินยาคุม กินยาคุมฉุกเฉินประจำเดือนไม่มา มีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าแฟนขอสดไม่อยากใส่ถุงทำยังไงดี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ๋าไขปัญหาน้องสาวค่ะ เจอคำถามนี้ต้องขอดื่มน้ำก่อนเลยนะคะ คำถามนี้นะคะ ส่งมาจากน้องสาวคนหนึ่งแต่ว่าแม่จ๋าคิดว่ามันเป็นคำถามยอดฮิตเลยค่ะสำหรับสาวๆทุกคนนะคะ โดยเฉพาะสาวๆที่ประสบการณ์น้อยนะคะ ถ้าหากว่าเจอแฟนเนี่ย ขอสดไม่อยากใส่ถุงใส่แล้วอารมณ์มันน้อยลง ใส่แล้วมันไม่มีความสุข แต่ตัวเราเองเนี่ยก็กลัวนะ เพราะเราก็รู้นะคะว่าการสดเนี่ยถึงแม้ว่าจะหลั่งนอก เราก็ยังมีโอกาสเสี่ยงท้องได้ ยังไม่รวมถึงโรคติดต่อที่สามารถติดกันได้ด้วยนะ ในคลิปนี้นะคะ อยากให้ทุกคนที่ได้ดูนะคะ คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆเลยนะคะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะ ถ้าหากว่าแฟนมาขอสดเนี่ย เราจะต้องทำยังไง ไปต่อดีไหม หรือหยุดไว้แค่นี้ แต่สำหรับแม่จ๋านะคะ ขอให้คำแนะนำกับสาวๆทุกคนนะคะ ถ้าหากว่าอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ ก่อนอื่นอันดับแรกเลยเนี่ย ร่างกายเนี่ยมันเป็นของเรานะ สาวๆ มันเป็นของเรานะคะ และทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเราเนี่ย มันจะอยู่กับเรา เราจะต้องเป็นคนที่รับผลกระทบที่เกิดขึ้นมากที่สุดนะคะ ถึงแม้ว่าฝ่ายชายจะบอกว่าฉันรักเธอ ฉันไม่ทิ้งเธอหรอก ยังไงฉันก็จะดูแลเธอไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อย่าไปเชื่อมาก อย่าไปเชื่อมาก อันดับแรกเลยนะคะ ถ้าเธอรักตัวเอง เธอห้ามยอมเด็ดขาด เธอห้ามยอมเด็ดขาด ถ้าผู้ชายคนไหนนะ มาขอสด แล้วเธอเองกับเขาเนี่ยยังไม่ได้แต่งงานกันจริงจัง ยังไม่ได้วางแผนครอบครัวที่จะมีลูกด้วยกันนะคะ อย่ายอมเด็ดขาด อนาคตทางอนาคตมันเป็นของเรานะคะ อะไรเกิดขึ้นกับเราไม่มีใครช่วยเราได้ ตอนแรกก็รักกันดี พอมีปัญหาเกิดขึ้นเคยเห็นไหม ทิ้งให้ผู้หญิงเนี่ยแก้ปัญหาอยู่คนเดียว ฝ่ายชายหายไปไหนก็ไม่รู้ ถ้าเธอเกิดท้องขึ้นมาทำยังไงคะ เธอจะไปเรียนยังไง ยุติการตั้งครรภ์ ท้องไม่พร้อม ใครต้องเจ็บตัวคะ ใครต้องเอาตัวเองไปเสี่ยง ใครต้องกินยา ใครต้องไปดูด เอาลูกออก เอาเด็กออก เธอจะรู้สึกยังไงคะ สงสารเด็กไหม มันเป็นตาบาปในชีวิตเราหรือเปล่า ยังไม่มีงานทำเลย เธอท้องแล้ว เธอจะเอาเงินที่ไหนเลี้ยงลูก เธอจะดูแลเขายังไง เธอจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว single mom strong จริงหรือเปล่านะคะ คิดดีๆ คิดเยอะๆนะคะ ตอนนี้ตอนที่เขาอยากได้เราเนี่ย เขาพูดอะไรก็ได้ หว่านล้อมอะไรก็ได้ พอมีปัญหาเนี่ยได้รับคำปรึกษาเข้ามาเยอะมากมีแต่ผู้หญิงส่วนใหญ่มีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นเลยปรึกษาเข้ามาท้องไม่พร้อมหนูกลัวท้องถุงยางแตกลืมกินยาคุมกินยาคุมฉุกเฉินประจำเดือนไม่มามีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นเลยนะคะที่เข้ามาปรึกษา เพราะว่าร่างกายมันเป็นของเราไงคนที่ต้องแก้ปัญหามันต้องเป็นเราไง เพราะฉะนั้นอันดับแรกเธอต้องใจแข็งออกจากสถานการณ์นั้นมาให้ได้ สองถ้าเขารักเธอจริงอ่ะ เขาต้องเป็นห่วงอนาคตเธอ ใช่ไหมถ้าเขารักเธออย่างที่เขาพูดเนี่ยเขาต้องเป็นห่วงอนาคตเธอนะคะ เขาจะต้องไม่ทำอะไรให้เราเนี่ยเดือดร้อนเสียหาย โอเครักกันอยากมีความสุขด้วยกันเรื่องการมีเพศสัมพันธ์เนี่ย แม่จ๋าไม่ได้ห้ามนะคะแต่ต้องมีอย่างปลอดภัย ป้องกันโรคป้องกันท้องไม่พร้อมเพราะฉะนั้นถ้าเขารักเธอเขาต้องห่วงเรื่องนี้กับเธอด้วยอะไรมันจะเกิดตามมาเธอจะท้องไหมเธอจะติดโรคหรือเปล่าเธอจะทุกข์ใจไหมเธอสบายใจหรือเปล่าเขาต้องแคร์ส่วนนี้มากๆเลยนะถ้าเธอบอกว่าไม่เราไม่พร้อมเราอยากใช้ถุงเรากลัวท้องแล้วถ้าเขายังดึงดันนะว่าไม่ท้องหรอกหลั่งนอกยังไงก็ไม่ท้องเนี่ยประจำเดือนเธอเพิ่งหมดเธอไม่ท้องหรอกเชื่อเราสิ เธอต้องคิดดีๆนะว่าผู้ชายคนนี้เขารักเธอจริงหรือเปล่าทำไมเขาไม่ห่วงอนาคตเราเลย อ่ะสามเธอเชื่อได้ยังไงว่าเขาเนี่ยมีเราคนเดียวเขาไม่ได้มีคนอื่นอันนี้พูด จากไม่ได้ท้องนะพูดประเด็นโรคติดต่อ การไม่ใส่ถุงเนี่ยมันเสี่ยงมากเลยนะกับการติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นหนองในซิฟิลิส ถ้ารุนแรงมากก็ไปถึง HIV เป็นโรคเอดส์นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเธอยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเขาเนี่ย ไม่มีโรคอะไรมายังไม่ได้ตรวจสุขภาพไม่ได้ตรวจร่างกายยังไม่รู้ว่ามีเราคนเดียวหรือเปล่า อย่าค่ะอย่าเอาตัวเองไปเสี่ยงมันไม่คุ้มกันเลยนะคะ ถ้าจะมีความสุขไปด้วยกันความสุขมันเป็นของเราทั้งคู่การมีเพศสัมพันธ์เราต้องมีความสุขไปด้วยกันสุขทั้งกายสุขทั้งใจถ้ามีความสุขอยู่ฝ่ายเดียวผู้ชายขอสดนะคะใส่ถุงแล้วมันรู้สึกไม่ฟินอยากมีความสุขนะคะอยากฟินสุดๆขอไม่ใส่ถุงได้ไหมเขามีความสุขมากเลยแล้วเราล่ะเขาคิดถึงใจเราไหมเขาคิดถึงตัวเราหรือเปล่า ลองเอาไปคิดดูนะสาวๆถ้าหากว่าแฟนบอกว่าขอสดไม่ใส่ถุงได้ไหมบอกเขาไปเลยนะคะว่าเธอรักเราหรือเปล่าถ้าเธอรักเราจริงเธอห่วงอนาคตเราไหมอนาคตของเราทั้งคู่ด้วยนะถ้าเราท้องขึ้นมาเราจะบอกพ่อแม่ยังไงเราจะไปเรียนยังไงเรายังไม่มีงานทำยังไม่มีเงินเลี้ยงลูกถ้าลูกเกิดมาเราจะดูแลเขายังไงเด็กเกิดมาทั้งคนเนี่ยไม่ใช่แค่กินนมแล้วก็นอนนะยังมีถ้าป่วยต้องหาหมอแพมเพิร์ส หลายอย่างมากเลยนะคะการมีลูกคนหนึ่งเธอต้องส่งเขาเรียนในอนาคตอีกด้วยเธอมีลูกเธอพร้อมแล้วหรือยัง มีเพศสัมพันธ์มีได้ค่ะแม่จ๋าไม่ได้ห้ามนะคะแต่ต้องมีอย่างปลอดภัย safe sex ป้องกันทั้งการตั้งครรภ์ป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์มีเพศสัมพันธ์แล้วไม่เกิดผลกระทบตามมาที่สำคัญที่สุดคือตัวเราเองนะคะคุณผู้หญิงทั้งหลายน้องๆหนูๆผู้หญิงทั้งหลายรักตัวเองให้มากๆถ้าบอกว่าถ้าเธอไม่ยอมเราเราจะเลิกกับเธอเราจะไปมีคนอื่นแล้วนะปล่อยไปเลยค่ะปล่อยไปเลยผู้ชายแบบนี้แสดงว่าเขาไม่ได้รักเราจริงตั้งแต่แรกอยู่แล้วเขาหวังแค่ตัวเราเท่านั้นค่ะ อย่าไปคิดเข้าข้างตัวเองว่า เขารักเราแหละเขามีเราคนเดียวเขาไม่ได้มีใคร ขอมีเพศสัมพันธ์ และถ้ายิ่งขอสดด้วยเขาไม่ได้รักเราเลยนะคะเขารักแต่ตัวเองเขาอยากมีความสุขเขาไม่ได้ห่วงอนาคตเราเลยนะ ขอให้สาวๆทุกคนนะคะรักตัวเองให้มากๆคิดถึงอนาคตของตัวเองให้มากๆหากมีปัญหาอยากปรึกษาทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะน้องผู้ชายก็ปรึกษาได้นะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายรักตัวเองมากๆนะคะสาวๆนี่คนประสบการณ์เยอะนะคะแม่จ๋าอยู่มาจะ50 ปีแล้วนะคะ